ใครมีปัญหาฝ้ากระเหมือนอ้อมบ้างค่ะยกมือขึ้นค่ะ เราต้องมารู้กันก่อนนะคะว่าฝ้ากระเกิดจากอะไร 3 ปัจจัยหลักๆค่ะ 1. แสงแดด 2. ฮอร์โมน และ 3. พันธุกรรมนะคะ วันนี้ค่ะอ้อมก็เลยจะมาแชร์ไอเทมและวิธีการในการกลบฝ้ากระในราคาหลักสิบ ปกปิดฝ้าเนียนกริบไม่โป๊ะแน่นอนนะคะ จะเป็นอย่างไรไปชมกันค่ะ ไอเทมที่อ้อมจะใช้เป็นตัวแรกนะคะ นั่นก็คือเซรั่มฝ้ากระลำไยจาก JULA'S Herb นั่นเองค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะมีสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เมล็ดลำไยกดผลไม้อ่อนโยน ไม่ทำให้ผิวลอกหรือแห้ง ผิวแพ้ง่ายสามารถใช้ได้นะคะ ช่วยลดเลือนฝ้ากระสีผิวกระจ่างใสขึ้น และก็ทำให้ผิวของเราชุ่มชื่นด้วยนะคะ เดี๋ยวอ้อมเนี่ยจะแทรกนะคะ ภาพก่อนใช้และหลังใช้เซรั่มตัวนี้ให้ทุกคนดูด้วยค่ะ อ้อมชอบเนื้อเซรั่มของเขานะคะ เพราะว่าเนื้อเซรั่มของเขาเนี่ยเกลี่ยง่ายบางเบาแล้วก็สบายผิวค่ะ ก่อนการแต่งหน้านะคะ อย่าลืมทาครีมบำรุงด้วยนะคะ เพื่อให้เมคอัพของเราติดทนนานค่ะ เมื่อเราเตรียมผิวของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาแต่งหน้าต่อกันเลยค่ะ ด้วย EE คุชชั่นแตงโมจาก JULA'S Herb ค่ะ ตัวเดียวจบเป็นได้ทั้งครีมกันแดดเพราะว่ามี SPF 50 PA บวกบวกบวก เป็นคอนซีลเลอร์และก็รองพื้น กันน้ำกันเหงื่อกันแดดติดทนทั้งวัน เราก็จะบีบนะคะ EE คุชชั่นแตงโมจาก JULA'S Herb เนี่ย ลงบนฝ่ามือก่อน เสร็จแล้วนะเราจะนำไปทาบริเวณที่เป็นฝ้ากระนะคะ เพื่อแทนคอนซีลเลอร์ค่ะทุกคน เราจะใช้วิธีกดนะคะ เดี๋ยวพี่อ้อมเนี่ยจะทาให้ดูครึ่งหน้าค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยวพี่อ้อมจะทา ฝั่งนี้ให้ทุกคนดูนะคะ ใช้วิธีกดอย่างนี้ ให้เนื้อของเขาเนี่ยข้นขึ้นก่อน เราจะใช้วิธีกดแบบนี้นะคะ เทียบให้ดูสองข้าง สำหรับใต้ตาก็ทาได้เช่นเดียวกันค่ะ เมื่อเรานะคะทาไปบริเวณฝ้ากระแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งเอาไว้ 30 วินาทีค่ะ เพื่อให้ เนื้อของเขาเนี่ยเซ็ตตัวค่ะ สองข้างนะคะ นี่ ต่อไปเรามาลง EE คุชชั่นแตงโมจาก JULA'S Herb ตัวนี้นะคะ ให้ทั่วผิวหน้ากันเลยดีกว่าค่ะ ตัวนี้นะคะ เกลี่ยง่าย สีไม่ drop ไม่เยิ้ม ไม่เป็นคราบระหว่างวัน แล้วก็ควบคุมความมันได้ 12 ชั่วโมงเลยนะคะ ปกปิดแบบนี้ในราคา 49 บาทเท่านั้นทุกคน ได้ผิวสวยแบบนี้เลยค่ะ มาเพิ่มสีสันบนใบหน้ากันค่ะ อ้อมใช้ลิปทินแตงโมจาก JULA'S Herb นะคะ สี 01 Golden Queen ค่ะ สิ่งนี้มีส่วนผสมของเปลือกแตงโม น้ำผึ้ง ว่านหางจระเข้ และวิตามิน B3 ทำให้ปากของเราชุ่มชื่น สีชัดติดทนทาได้ทั้งตาแก้มปากนะคะ วิธีการก็ง่ายมากเลยค่ะ แต้มลงไปแล้วก็เกลี่ยได้เลยค่ะ เขาเป็นเนื้อทินที่เกลี่ยง่ายนะคะ นี่ เห็นไหมคะ แล้วเวลาทาปากคือสีเป็นธรรมชาติมาก และสีนี้เข้าได้กับทุกโทนสีผิวเสร็จแล้วนะคะ พี่อ้อมก็จะลงแป้งฝุ่นนิดหน่อยนะคะ เขียนคิ้ว แล้วก็ปัดมาสคาร่านะคะ แล้วก็เขียนอินไลเนอร์ด้วยอายไลเนอร์สีน้ำตาลค่ะ ทุกคนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่คือใบหน้าที่แต่งด้วย 3 สิ่งนี้จาก JULA'S Herb ค่ะทุกคนนะคะ สิ่งที่พี่อ้อมชอบสิ่งแรกก่อนเลยนะคะ เซรั่มลำไยตัวนี้ มันทาง่าย มันเกลี่ยไวซึมไวนะคะ และยิ่งใช้กับ EE คุชชั่นแตงโมเข้าไปอีก ผิวสวยแบบนี้เลยแก และที่พี่อ้อมชอบนะคะ เจ้า EE ตัวนี้จาก JULA'S Herb เนี่ย เพราะว่าเขามี tint ความเป็นสีเหลืองค่ะคุณเนาะ เวลาทาแล้วอะค่ะ ผิวมันมีความผ่องอะเห็นไหม ดูความผ่องยองใยของผิวฉันซะก่อนนะคะเนี่ย คือผิวสวยอะผิวดูมีน้ำมีนวลสุขภาพดี ใครนะคะผิวแห้งแทบไม่ต้องเซตแป้งเลยแกนะคะถ้าผิวมันก็เซตบริเวณที่เรามันเป็นพิเศษแค่นั้นเลยนี่พี่อ้อมเซตแป้งแค่นิดเดียวดูผิว ดูความผ่องดูความผิวสิ คือสีเขาเหมาะกับคนเอเชียคนไทยมากๆทาแล้วหน้าผ่องไม่เยิ้มไม่ย้อยไม่ไหลกองรวมไม่ตกร่องแน่นอนคุณน้องแล้วคือมันสบายผิวมันแนบแล้วแบบฟิตไปกับผิวเลยค่ะคุณน้องดูสิ ประหนึ่งว่าแบบเป็นคนผิวสวยอย่างนั้นเลยนะคะคือมันไม่หนาไม่หนักหน้านะไม่ทำให้เราแบบว่าดูเอจไม่ตกร่องด้วยนะคะแต่แบบทาแล้ว5 4 3 2ผิวสวยเลยว่าอย่างนั้นเลยแล้วราคาแก49 บาททุกซองที่นำมารีวิววันนี้49 บาทซื้อได้ที่ 7-Eleven นะคะ Beauty Shop ทั่วประเทศก็มี แล้วตัวนี้ lip tint สี01นะ Golden Queen ตัวนี้แกดูสิ ทาแล้วแบบมันขับผิวอะเห็นไหมเห็นไหมดูความแบบ ดูความผ่องของผิวคือมันขับกันไปหมดอะทาแก้มแก้มก็แบบเป่งๆเหมือนแบบว่า ลูกอะไรอะลูกตำลึงสุกเหรอฉันเปรียบได้โบราณไหมแกเห็นไหมมันจะมีความแบบความมีน้ำมีนวลแล้วที่ตาเนี่ยฉันทาตัวนี้ตัวเดียวเลยนะแล้วก็ปัดมัสคาร่าแล้วเขียนอินไลเนอร์สีน้ำตาลแค่นั้นเลย3ตัวนี้คือมันสะดวกรวดเร็วไงแล้วตัวนี้นะคะมี SPF ด้วยเป็นทั้งครีมกันแดดเป็นทั้งรองพื้นเป็นทั้งคอนซีลเลอร์มีฝ้าตรงไหนแกก็ปิดลงไปแกไม่ต้องแบบไปหาผลิตภัณฑ์อะไรให้แบบยุ่งยากมากมาย3ตัวนี้คือจบไม่พูดมากสวยแบบนี้เลยค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้หญิงพรี่พร้อมสวยได้ไม่ยากต้องขอลาไปก่อนแล้วแต่งหน้าไวออกบ้านได้ไวพูดเลย5 4 3 2สวยแล้วออกบ้านค่ะสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ